เอาละครับพี่กิ๊กพี่ติ๊กครับตอนนี้ผมกับพี่กอบแล้วก็ผู้แข่งขันทั้งเจ็ดท่านมายืนอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่กอบครับ
สถานีปล่อยรถไฟชุมทางบางซื่อครับ
ครับผมพร้อมที่จะลากโบกี้ลำนี้แล้วนะครับน้ำหนักยี่สิบเจ็ดตัน โอ้โหเรามีระยะทางกำหนดไว้นะครับสิบเมตรนะครับเจ็ดท่านนี้ใครใช้เวลาลากน้อยกว่าครับคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับเข้าใจไหมครับครับ แต่ก่อนที่พี่ทั้งเจ็ดท่านจะลากวันนี้นะครับผมจะโชว์สาธิตการลากก่อนว่าสิบเมตรเนี่ยควรจะลากแบบไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับ คุณผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับผมจะลากรถไฟโบกี้ลำนี้ให้ดูว่าการลากที่ถูกวิธีเป็นยังไงก่อนที่ผู้แข่งขันจะลากพี่กอบคอยดูนะครับจับเวลาด้วยนะครับหนึ่งสองสาม
ไปพี่ ไป ไปแล้วพี่ไปแล้ว ไปแล้วเนี่ยนอนไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับผมได้เท่านี้จริงๆครับ มันเคลื่อนตัวนิดเดียวครับที่หลังไม่เคลื่อนแล้วครับไม่ไหวครับโอ้โห
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับที่จะลากโบกี้รถไฟโดยสารหนัก ยี่สิบเจ็ด ตันให้เคลื่อนที่ได้ไม่ทราบว่าทั้งเจ็ดท่านนี้จะลากให้เคลื่อนไหวหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ครับช่วงนี้ไปเล่นเกมกับสวัสดีก่อนครับ ทุกช็อตไม่พลาด Canon Power Shot สีปาล์มมาสติกเทคโนโลยีระดับโลกจากประเทศอังกฤษ
ไม่ไหวแล้วครับผมได้เท่านี้จริงๆครับ มันเคลื่อนตัวนิดเดียวครับที่หลังไม่เคลื่อนแล้วครับไม่ไหวครับโอ้โห โอ้โห โอ้ยไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชมครับให้มืออาชีพดีกว่าครับ
แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับท่านผู้ชมโบกี้รถไฟหนัก ยี่สิบเจ็ด ตัน คนธรรมดาอย่างเราคงจะลากให้เคลื่อนที่ลำบาก ไม่ทราบว่าพวกเขาจะลากกันไหวหรือไม่ เริ่มจากคุณสุภเลิกก่อนเลยครับ
ขอให้โชคดีครับ เอาละครับเริ่มแล้วนะครับท่านแรกนะครับพี่สุภเลิกนะครับใช้เชือกโรยไว้ โอ้โห รถขยับแล้วนะครับรถไฟขยับแล้วโอ้โหเอาละครับคุณผู้ชมครับ เกือบสามสิบตันได้ไหมครับเนี่ยขยับมาแล้วนะครับพี่สุภเลิก โอ้โห หนึ่งเมตรผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งเมตรผ่านไปแล้ว สู้ครับสู้ ทุ่มสุดชีวิตเลยนะครับพี่สุภเลิก โอ้โห รถไฟขยื่นมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ กี่เมตรแล้วเนี่ยสามเมตรแล้วโอ้โหเข้าสู่เมตรที่สี่สี่ผ่านไปแล้วครับ สี่เมตรผ่านห้าเมตรนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหผมตื่นเต้นมากผมตื่นคุณกอบจำเวลาไว้นะครับคุณกอบโชค เจ็ดเมตรผ่านไปแล้ว เข้าสู่เมตรที่เก้าแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับจะครบสิบเมตร สุดยอด โอ้โห
โอ้โหท่านผู้ชมครับคุณสุภเลิกลากไปเพียงแค่ห้าสิบหกวินาทีเท่านั้นเองครับ คนต่อมาคุณเบิร์ตแชมป์งัดข้อแห่งคลองเตยครับ
ได้ยินเสียงนกหวีดแล้วเริ่มได้เลยนะครับ เริ่มแล้วนะครับคุณเบิร์ตนะครับเริ่มแล้วนะครับ เมตรที่หนึ่งกำลังมานะครับทุกคนขยับหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับรถไฟเคลื่อนตัวตลอดนะครับ หนึ่งเมตรนะครับ โอ้โห สองเมตรครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเอาละครับเข้าสู่เมตรที่สามสามเมตรครับ ขยับไปเรื่อยๆครับสี่เมตรครับโอ้โหเร็วมากเลยนะครับห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ
โอ้โห คุณเบิร์ตลากได้เร็วกว่าคุณสุภเลิกครับเพียงแค่สามสิบเจ็ดวิเท่านั้น คนต่อมาคุณประธานแชมป์สตรองแมนคนล่าสุดไม่ทราบว่าเขาจะทำได้ต่ำกว่าสามสิบเจ็ดวิหรือไม่
คิดว่าสู้ได้ไหมครับ
สบายมาก
สบายมากถ้าได้ยินเสียงนกหวีดเริ่มต้นได้เลยนะครับพร้อมนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับพี่ประธานนะครับ เวลาที่เขาทำไว้นะครับสามสิบเจ็ดวิรถขยับแล้วนะครับรถขยับแล้ว แรกๆจะออกตัวยากหน่อยนะครับถ้าขยับมาแล้วก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น ตอนนี้รู้สึกหนืดไปนิดนึงนะครับ speed แรกหนืดไปนิดนึงหนึ่งเมตรผ่านไปนะครับกอบโชคครับ สิบวิด้วยนะครับเข้าสู่เมตรที่สองครับตอนนี้ สองเมตรผ่านไปครับกำลังเข้าสู่เมตรที่สามครับ สามเมตรครับ เร็วแล้วครับเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ เร็วครับสี่เมตรครับเวลารอไม่ได้นะครับเราต้องเร็วกว่านี้ห้าแล้วครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบ
โอ้โห น่าเสียดายอย่างยิ่งครับคุณประธานทำไปถึง สี่สิบหก วินาทีเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเบิร์ตยังนำอยู่ครับคนต่อมาคุณแฮมเมอร์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคุณแฮมเมอร์จะลากได้เร็วกว่า สามสิบเจ็ด วิที่คุณเบิร์ตทำไว้หรือไม่ไปชมกันได้เลยครับ
สิบเมตรนะครับต้องเร็วกว่าสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับขอให้โชคดีนะครับคุณแฮมเมอร์
ครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณแฮมเมอร์นะครับโอ้โห ทุ่มสุดตัวนะครับล้อเคลื่อนตัวแล้วครับล้อเคลื่อนตัวแล้วนะครับ โอ้โหเร็วมากนะครับ ถือว่าสตาร์ทแรงและเร็วมากนะครับหนึ่งเมตรผ่านไปแล้วครับ ถือว่าเร็วมากเลยนะครับสองเมตรผ่านไปนะครับล้อเคลื่อนตัวเร็วแล้วนะครับตอนนี้สามเมตรผ่านไปครับเร็วมากจริงๆครับสี่เมตรผ่านไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับห้าเมตรผ่านไปแล้วครับเร็วครับหกเมตรผ่านไปแล้วครับเจ็ดเมตรผ่านไปแล้วครับ เข้าแปดเมตรนะครับ เก้าเมตรนะครับ สิบเมตรครับ โอ้โห โอ้โห นั่งก่อนนั่งก่อนเอาดื่มน้ำดื่มน้ำ
ลาดหัวไปลาดหัวสุดยอดสุดยอด
โอ้โห ท่านผู้ชมครับคุณแฮมเมอร์ทำไปเพียงแค่สามสิบสี่วินาทีเท่านั้นเองครับเร็วกว่าคุณเบิร์ตถึงสามวินาที หนักใจแล้วสิครับคุณศรีนวลผู้แข่งขันคนต่อไปของเราไม่ทราบว่าเขาจะทำได้ต่ำกว่าสามสิบสี่วิหรือไม่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ
ขอให้โชคดีนะครับได้ยินเสียงนกหวีดเริ่มต้นนะครับและจะเป็นคนแรกนะครับที่ถอยหลังดึงนะครับคนอื่นเขาเดินหน้ากันขอให้พี่ศรีนวลโชคดีครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ล้อเริ่มขยับแล้วนะครับ สองวิล้อขยับแล้วนะครับแต่ยังช้าอยู่นะครับ ตอนนี้มาเรื่อยๆแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับล้อหมุนเต็มที่นะครับหนึ่งเมตรแรกผ่านไปแล้วครับ เข้าสู่เมตรที่สองครับพี่ศรีนวลครับ หันหลังนะครับแกใช้วิธีหันหลังนะครับสองเมตรนะครับช้าไปนิดนึงนะครับ เริ่มเร็วขึ้นนะครับเริ่มเร็วสามเมตรนะครับสามเมตรแล้วนะครับสี่เมตรครับ เร็วขึ้นมากๆแล้วนะครับ เร็วๆครับห้าเมตรครับ หกเมตรครับ เจ็ดเมตรครับ เร็วครับแปดเมตรครับเร็วอีกครับเร็วอีกครับ เก้าเมตรครับ สิบเมตร เดี๋ยวนะครับให้พี่ศรีนวลได้หายใจนิดนึงก่อน แมวเหมียวกอบโชคครับเวลาที่พี่ศรีนวลทำไปได้กี่วิครับ
สี่สิบเอ็ดวินาทีครับ
โอ้โหสี่สิบเอ็ดวินาทีครับเพราะฉะนั้นคุณแฮมเมอร์ยังลากได้เร็วกว่าคุณศรีนวลครับ เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปครับพระเอกของรายการครับจ่าแสบจอมพลังแห่งเกมพันหน้าครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาจะทำได้ต่ำกว่าสามสิบสี่วิหรือไม่
อ้าวพี่ทำไมก้มลงไปรออย่างนั้นล่ะครับ
เตรียมพร้อมครับ
เวลาเขาทำไว้นะครับพี่สามสิบสี่นะครับ
อ่ะ
สามสิบสี่วินาทีสิบเมตรนะครับพี่ต้องน้อยกว่านะครับ เอานะครับคุณผู้ชมครับล้อเคลื่อนตัวเลยนะครับตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับจ่าแสบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ในฐานะที่อยู่ในโกดังเกมพันหน้าของเรานะครับวันนี้ หนึ่งเมตรผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งเมตรผ่านไปเข้าสู่เมตรที่สอง สองเมตรครับโอ้โหเร็วเหมือนกันนะครับเร็วเหมือนกันเร็วครับเร็วครับเสียเวลานะครับตรงนี้เอาละครับสามเมตรครับ โอ้โหสุดยอด สี่เมตรนะครับ สี่เมตรผ่านไปนะครับล้อเคลื่อนตัวตลอดเวลาห้าเมตรแล้วครับ หกเมตรแล้วครับ ใจเย็นๆครับเร็วอีกนิดนึงครับเจ็ดเมตรครับ แปดเมตรครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเก้าเมตรครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหใจแทบขาด ปล่อยจ่าแสบนะครับปล่อยเลย โอ้
ว้าทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห
เหนื่อยจังเลย
โอ้โห เอาเหมียวคำโชคครับเวลาที่จ่าแสบทำไม่ได้เป็นเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าวินาทีครับ
โอ้โห สี่สิบห้า วินาทีเลยครับ มากกว่าคุณแฮมเมอร์ถึง สิบเอ็ด วินาที เดี๋ยวเรามาดูกันคนสุดท้ายครับ คุณบุญทัน คนนี้เคยมาลากรถ สิบแปด ล้อในรายการของเราไปแล้วครับ วันนี้เขาจะทำได้ต่ำกว่า สามสิบสี่ วิหรือไม่ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
เขาทำไว้นะครับคุณแฮมเมอร์สามสิบสี่วิพี่บุญทันต้องทำให้น้อยกว่านะครับถ้าน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์เป็นของพี่ ขอให้โชคดีนะครับได้ยินเสียงนกหวีดแล้วเริ่มเลยนะครับ เอาละครับพร้อมนะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับวินาทีแรกล้อหมุนเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ หมุนแล้วนะครับหมุนแล้วนะครับหนึ่งเมตรผ่านไปครับ เร็วครับเร็วครับ เข้าสู่เมตรที่สองครับ สองเมตรแล้วครับ คุณแฮมเมอร์ก็ยืนลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ เข้าสู่เมตรที่สามครับ สี่เมตรครับ ห้าเมตรแล้วครับ เร็วขึ้นแล้วครับเร็วขึ้นแล้วครับ หกครับ เจ็ดเมตรครับ เร็วครับ แปดเมตรครับ เก้าเมตรครับ โอ้โห หายใจยาวๆก่อนแมวเหมียวขอบโชคครับเวลาที่พี่บุญทันทำไปเท่าไหร่ครับ
สี่สิบวินาทีครับ
สี่สิบวินะครับพี่แสดงว่าพี่ล้มแชมป์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสามสิบสี่วิก็ยังเป็นแชมป์ของเราอยู่นะครับคุณแฮมเมอร์ครับเย้
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหแต่ละคนนะฮะ
แข็งแรงจริงๆ
ก็พยายามกันเต็มที่ผมเชื่อว่าทุกคนนี่มีความสามารถทั้งนั้นเลยแพ้กันเป็นวินาทีเลยนะฮะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนตรงนี้อาจจะอยากจะแก้มือคุณแฮมเมอร์
อ่า
แน่นอนทุกคนคิดว่าแน่นอนอยากจะแก้มือนะฮะแต่ผมว่าวันนี้เอาผู้ชนะก่อนแล้วกันนะแต่ว่าแมตช์หน้าเราจะมีการแข่งขันยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที
เดี๋ยวว่าอีกที
หนึ่งนะฮะวันนี้ผู้ชนะคือคุณแฮมเมอร์นะครับคุณจำเริญสมบูรณ์นะครับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามิโอครับ สำหรับคนอื่นๆ
นี่เรามีนี่
สามพันบาทจากเทอร์โบนะครับขอบพระคุณครับ
ครับอ่ามอบให้
ขอบพระคุณตรงนี้เลยนะครับทั้งเจ็ดท่านคุณบุญทันอยู่สุขนะครับคุณเบิร์ตรณชัยนะครับคุณศรีนวลนะครับคุณประธานคุณจำเริญอาจารย์แสบนะครับและคุณสุภเลิศครับขอบพระคุณครับ
ครับ
มาทางนี้เลย